สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้นะครับผมก็มีโอกาสนะครับมาซ่อมเครื่องซักผ้านอกสถานที่นะครับผมก็อาการเป็นยังไงไปดูกันก่อนครับผมมาเลย ครับผมก็โอเคนะครับก็เครื่องซักผ้ารุ่นนี้นะครับมันเป็นของยี่ห้อ Samsung นะครับนี่นะ Samsung สิบเอ็ดกิโลนะครับรุ่น A รุ่น ดับเบิลยู เอ หนึ่งสาม พี จี นั่นเองนะครับผม นี่อาการมันก็คือว่า นี่นะครับปกติก็ซักได้ปกตินะนี่นะครับ อ่า ก็วันนี้นะครับคือ เอ่อมันไม่ซักนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมลองกดปุ่ม power ดูนะครับผมปุ๊บ นี่ โปรแกรมสั่งซักอะไรได้ปกตินะครับดูนะ นี่นะ เลือกอะไรได้หมดนะครับผมลองกดเริ่มซักดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ คือ ตอนนี้เราได้ยินเสียงเหมือนมอเตอร์มันทำงานทุกอย่างนะครับดังอืดอืดอย่างเงี้ยครับนี่นะ ก็คือโปรแกรมแสดงว่าโปรแกรมซักเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ นี่เห็นไหม นี่ สั่งทำงานได้ปกตินะครับโปรแกรมโปรแกรมสั่งทำงานปกติแต่ว่า ได้ยินเสียงนะครับเหมือนมอเตอร์ทำงานนะครับแต่มันไม่หมุนนั่นเองนี่ เห็นไหมครับ อ่าประมาณนี้นะผมโอเคเดี๋ยวผมหยุดไว้ก่อนนะครับ stop นะครับปิดเครื่องก่อนเดี๋ยวเราจะมาเช็คดูนะครับอาการแบบนี้ เอ่อเท่าที่ผม สันนิษฐานไว้นะครับก็หนึ่งก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งคือสายพานหย่อนนะครับสายพานมันหย่อนทำให้ไม่มีแรงหมุนสองนะครับมอเตอร์ไม่มีแรงหมุนอาจจะเกิดจากพวกอ่า capacitor นะครับที่ตัวช่วยในการ สตาร์ทหรือว่าช่วยในการหมุนของมอเตอร์นั่นเองโอเคครับผมเดี๋ยวเราลองแกะดูมาเลย ก็นี้นะครับผมขยับ ไอ้ตรงถังเสื้อไอ้เครื่องซักผ้าออกมาแล้วนะครับ ลองแกะดูก่อนนะครับอย่าลืมถอดปลั๊กนะครับในการถอดแกะเครื่องซักผ้าเนี่ยอันตรายนะครับผมถอดปลั๊กทุกครั้งนั่นเองโอเคนะ ปึ๊บน็อตสองตัว นี่ เอ่อ เดี๋ยวผมจะเช็คว่า รุ่นนี้นะครับสายพานมัน เป็นยังไงนะครับผม เครื่องนี้ค่อนข้างใหญ่มาก นี่ จับเครื่องนอนลงอย่างนี้เลยนะผมจะได้รู้นะ นี่นะครับก็ อันนี้คือมอเตอร์นะครับผม แต่โอ้โหน่าจะปล่อยไว้นานมากนะครับผม นี่สายพานก็ไม่ไม่หย่อนนะสายพานไม่หย่อน เอ่อ ไอตรงนี้นะครับคือ capacitor มานั่นเอง ไม่แน่ใจว่า capacitor จะเสียหรือเปล่าตัวนี้ ครับผมอ่าตรงนี้นะครับ มันไม่มีแรงหมุนก็คือนะครับนี่ไอตัว capacitor นะครับนี่นะสิบสี่ไมโครนะครับเดี๋ยวผมถอดดูก่อนนะครับซึ่ง capacitor ตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวช่วยในการหมุนช่วยในการสตาร์ทของมอเตอร์นั่นเองนะครับผมนี่ เดี๋ยวปลดสายก่อนนะครับนี่เราจะวัดที่ตรงนี้มันต่อกับมอเตอร์อยู่นะครับเพราะว่า ตรงนี้มันต่อกับขดลวดมอเตอร์นะครับถ้าวัดตรงนี้ค่าอาจจะคลาดเคลื่อนได้นะครับผมเพราะฉะนั้นต้องดึงสายออกก่อนนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสายไฟนะครับตรงนี้เราจะถอดเนี่ยดึงยังไงก็ไม่ออกนะครับผมเนี่ยดึงหางปลาตรงนี้ดึงไม่ออกความจริงมันออกง่ายมากมันจะมีนะครับหางปลารุ่นนี้มันจะเป็นเขี้ยวล็อกนะครับกันกันหลุดนั่นเองนะครับผมเนี่ยนะให้ใช้มือกดตรงกลางตรงนี้ครับมันจะมีปุ่มนะครับไอ้ตัวนี้มันมีท่อหัวหุ้มไว้อยู่นะครับแค่กดตรงกลางนี่ก็ดึงออกนะครับง่ายเลยนะครับดูนะดูนะปึ๊บนี่เห็นไหม ออกง่ายๆเลยนะครับผมปกติมันจะออกไม่ได้นะครับนี่นะดึงยังไงก็ไม่ออกเห็นไหมครับแต่ถ้ากดตรงเนี้ยเนี่ยปุ่มตรงนี้ปุ๊บนี่ เนี่ยหางปลาตรงนี้มันจะเป็นมีรูนะครับมีรูล็อกนั่นเองนะครับตรงเนี้ยมันจะมีรูล็อกเป็นล็อกของมัน นะครับเพราะเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมนะครับผมดึงยังไงก็ไม่ออกนะครับบางทีสายขาดเลยนะครับผมดึงไม่ออกนะก็ใช้มือก็ได้นะครับมือกดเข้าไปในนี้ผมให้เห็นชัดเจนเฉยๆนะครับกดตรงเนี้ยเนี่ย นี่มันก็จะออกง่ายเลยโอเค นี่นะครับเดี๋ยวเราทำการวัดเลยมา ปลดสายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวใช้มิเตอร์นะครับนี่ ผมจะใช้มิเตอร์รุ่นนี้นะครับ อ่าที่ผมรีวิวไปนั่นเองนะครับมิเตอร์รุ่น เอช ที หนึ่งหนึ่งแปด ซี นะครับตรงนี้ก็จะมีโหมดการวัด capacitor นะครับผมให้ปรับมาย่านนี้ปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับ อันนี้โหมดการวัด C เห็นไหมครับนี่สัญลักษณ์นี้นะครับวัด capacitor โอเค ก็เดี๋ยวเอาเน็บไว้ตรงนี้เลยนะเพื่อให้เห็นชัดเจน จะได้เห็น มิเตอร์ชัดเจนนะครับผม แสงมันเป็นเงานิดนึง ก็โอเค เห็นไหมเอ่ย ก็โอเคนะครับใช้สายมิเตอร์นะครับวัดขั้วไหนก็ได้นะครับคู่เข้าไปเลยนะครับนี่นะก็วัดตรงขั้วสองขั้วเลยปุ๊บนี่ แป๊บนึงนะครับอ่าเดี๋ยวแป๊บนึง อ่า ค่าสิบสี่ไมโครนะครับวัดได้ สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับผม นี่นะสลับขั้วก็ไม่มีผลนะครับผมนี่ลองสลับขั้วนะครับแดงไว้บนบ้าง ปึ๊บ อ่า สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับผม อ่า ตรงนี้นะครับ ค่า สิบสี่ ไมโครนะครับ ค่ามันลดลงเหลือ สิบเอ็ด นะครับ ก็ อ่า ตรงนี้คือถ้าจะให้ดีคือเปลี่ยนใหม่ไปเลยก็ได้นะครับ capacitor ตัวนี้ถามว่าเสียก็ยังไม่เสีย แต่ว่าค่ามันลดลงแล้วนะครับ จะทำให้มอเตอร์ แรงหมุนของมอเตอร์ก็อาจจะลดลง แต่ ถ้าตามอาการนะครับ ถ้าตามอาการก็คือว่าถ้ามอเตอร์วิ่งตัวเปล่าเนี่ยหมุนตัวเปล่าเนี่ยยังไม่ต่ออะไรสายพานอะไรนะ มันจะต้องหมุนนะครับ อย่างน้อยมันต้องหมุนนะครับ ถ้าค่า สิบสี่ ลดลงลดลงเหลือ สิบ สิบเอ็ด เนี่ย อย่างน้อยๆมอเตอร์ต้องหมุนนะครับ แต่เนี่ยมอเตอร์ไม่หมุนเลยนะครับ ก็ แสดงว่านะครับตัวมอเตอร์เนี่ยมีปัญหาเพราะว่าไฟจ่ายเข้ามามอเตอร์แล้วนะมีเสียงมอเตอร์ทำงาน แต่มันไม่หมุนนั่นเอง ทีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการเช็คมอเตอร์อีกทีนึงนะครับผมนี่นะ อ่าก็ capacitor เนี่ยถ้าถ้าซ่อมคือต้องเปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับ เพื่อ ให้ได้ค่าเดิมเลยนะครับผมให้ได้ สิบสี่ ไมโครไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเช็คมอเตอร์ก่อน โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะทำการนะครับเช็คมอเตอร์นะครับผมก็ถอดซ็อกเก็ตออกมานะครับ บีบซ็อกเก็ตแล้วก็ถอดออกมานะครับผม นี่ ถอดซ็อกเก็ตออกมาแล้วนะครับ มอเตอร์นะครับมันจะมีสามสายนะครับผม connector เนี่ยมันจะมีสามขาสามเขี้ยวนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าให้ดูใกล้ๆนะครับผม ครับผมก็นี่นะครับ ตรงนี้คือนะเป็น connector ที่ต่อเข้ากับมอเตอร์นะมันจะมีสามเขี้ยวสามสายนั่นเองนะครับมอเตอร์ โดยทั่วไปนะครับผมนี่นะไม่ว่าจะเป็น มอเตอร์อัตโนมัติ หรือว่ากึ่งอัตโนมัตินะครับ มีสายสามเส้น มีสาย common นะครับผมแล้วก็ เป็นสาย R กับ S นะครับ run กับ start ซึ่งถ้าเป็นมอเตอร์ถังอัตโนมัติเนี่ยนะครับ มันจะมีนะครับ R กับ S เนี่ยขด run กับขดสตาร์ทมันจะสลับกันนะครับผมก็คือ อมี common เส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ขดสตาร์ทกับขด run นะครับผม สลับกันนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไล่วงจรดูแล้วนะครับ ผมก็ขากลางเนี่ยนะครับ มันจะเป็นสาย common นะครับผม ขาซ้ายนี่มันก็จะให้อ่าเป็นการสั่งให้มอเตอร์หมุนทวนเข็ม อ่านะครับ connector ไอตัวขวาสุดนี่ครับตรงนี้นะมันก็จะหมุนขวานะครับ ตัวซ้ายก็คือหมุนซ้ายนั่นเองนะครับ ผมส่วนตรงกลาง อ่าเป็นสาย common นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใช้มิเตอร์นะครับ วัดค่าความต้านทานมาครับ เดี๋ยวเรามาทำการนะครับ วัดค่ามอเตอร์ดูนะครับ นี่ก็ใช้มิเตอร์ตัวเดิมนะครับ ผมนี่นะ อ่าตรงนี้สัญลักษณ์ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะเป็นสัญลักษณ์โอห์มนะครับ ผมนี่นะ นี่โหมดโอห์มนะครับ เราก็ปรับย่านนะครับ ไปที่ คือมอเตอร์ตรงนี้นะครับ เราปรับไปย่านหกร้อยนะครับผมนี่นะค่าความต้านทานไม่น่าจะเกินหกร้อยโอห์มอยู่แล้วนะครับ ก็ปรับไปย่านนี้เลยนะครับหกร้อยนี่นะครับ นี่ย่านโอห์มนะครับ ก็ปรับ ตามตำแหน่งนั่นเองนะครับ แล้วแต่ค่าของมันนะครับ ผมโอเค ก็ตรงนี้ ผมวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับนี่เพื่อจะได้ง่ายนะครับผมโอเคนะ นี่ ตรงนี้เป็นสายเป็นสายมิเตอร์นะครับสายมิเตอร์ตรงนี้มันจะเป็นปลอกหุ้มนะครับเพื่อความปลอดภัยเวลาวัดไฟแรงสูงนะครับก็ตรงนี้เพื่อความสะดวกนะก็ถอดออกได้นะครับเห็นเป็นปลอกหุ้มนะครับ นี่ปลายแหลมละ นะครับทำให้เราวัดได้ง่ายขึ้นโอเคนะครับผมผมจะวัดค่าความต้านทานนะครับผมขากลางนะครับนี่นะ ไอ้ตรงกลางนี่คือขา common นะครับผม นี่ กลาง common นะครับวัดกับขาข้างข้างซ้ายนะครับผมนี่ พื้นที่มันอาจจะแคบนิดนึงนะครับผม ก็ดูความต้านทานนะครับผมปึ๊บ อ่า ปึ๊บนี่ วัดได้เท่าไหร่ อ่าวัดได้ประมาณ เก้าจุดแปด นะครับผมนี่นะ นี่นะข้างซ้ายนะครับผมกลางกับข้างซ้ายนะลองสลับดูกลางกับข้างขวาบ้างนะครับผม เก้าจุดแปด เมื่อกี้นะครับผม นี่อันนี้วัดได้สิบสามนะครับผม ซึ่ง ปกตินะครับถ้าวัดขา common นะครับมอเตอร์ตัวนี้นะครับถ้าเป็นมอเตอร์ถังถังอัตโนมัติมอเตอร์เครื่องอัตโนมัตินะ อ่ามันจะค่ามันจะต้องเท่ากันนะครับผม ขาอ่า common วัดกับ R common วัดกับ S มันจะต้องเท่ากันนะครับค่าความต้านทานเพราะว่าอ่ามันทำหน้าที่แทนกันนั่นเองนะครับผมนี่นะ อ่าดังนั้นผมลองวัดนะครับขาข้างกับขาข้างนะครับผมนี่นะ ขาข้างกับขาข้างบ้างนะครับผมจะได้เท่าไหร่ปึ๊บ อ่าปึ๊บ นี่วัดได้หกเห็นไหมครับ วัดได้หกเห็นไหมครับ ขาข้างวัดได้หกนะ อ่า ซึ่งปกติแล้วนะครับผม ความต้านทานของมอเตอร์นะครับมันไม่น่าจะต่ำขนาดนี้นะครับผมมันไม่น่าจะต่ำขนาดนี้นะครับเพราะว่าความต้านทานผมคิดว่านะเท่าที่วัดนะครับวัดค่ามาเนี่ย ปกติมันต้องไม่ต่ำกว่ายี่สิบโอห์มหรือว่าสามสิบโอห์มเลยนะครับ บางทียี่สิบโอห์มก็เริ่มผิดปกติแล้วแล้วแต่มอเตอร์บางรุ่นนะ แต่ส่วนใหญ่อะไม่ต่ำกว่ายี่สิบโอห์มนะครับผมส่วนใหญ่นะครับถ้าต่ำกว่านี้มีปัญหาแน่นอนเดี๋ยวลองวัด อ่าผมลองวัด วัดกาวดู ขึ้นไหม ไม่ลงกาวนะครับผมก็ตรงนี้เราจับความสัมพันธ์มันนะครับมันไม่ได้นะครับผมก็คือว่าค่ามันต่ำด้วยนะครับผมขากลางเนี่ย ขากลางคือขา common นะครับผมกลางวัดกับข้างเนี่ยค่ามัน อ่าทั้งสองข้างนะค่ามันจะต้องเท่ากันนั่นเองนะครับผมนี่ อีกทีนะครับผม ผมวัดขา common นะขากลางคือ common วัดกับสายไฟเส้นฝั่งขวานะครับ connector ข้างขวาได้สิบสาม นะครับ กลางได้สิบสามนะครับข้างขวาแล้วก็ กลางกับด้านซ้ายนะผมขวาซ้ายนะได้สิบ ได้เก้านะครับผม เนี่ยเห็นไหม ปกติถ้าเราวัดคู่ข้างเนี่ยมันจะต้องเท่ากับสิบสามบวกเก้าก็คือยี่สิบสองโอห์ม ดูนะครับ กลางกับข้างกับข้างนะ ปึ๊บ เห็นไหมค่าโหลดลงมาเหลือหกโอห์มนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ มอเตอร์มอเตอร์มีปัญหานะมอเตอร์เสียนะครับ short turn นั่นเองนะครับผมเอ่ออ่ะทีนี้บางคนอาจจะสงสัย ว่าทำไมผมรู้นะครับทำไมถึงรู้ว่าขากลางคือขา common นะครับทำไมถึงรู้ว่าทำไมถึงบอกว่าขากลางเป็นขา common นะครับผมนี่นะ อ่าผมจะสังเกตดู connector ตรงนี้สายไฟนะครับเห็นไหม สายไฟเนี่ย สายหลักนะครับดูนะสายหลักเนี่ยสีแดงนะครับสีแดงขาวน้ำเงินสีแดงมันจะมีสายสีแดงเนี่ยคู่กันจ้ำไปนะแดงน้ำเงิน สีขาวก็มีสีเหลืองจ้ำออกไปนะผม ก็สีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยถ้ามาดูอีกทีหนึ่ง นี่ มันจะจ้ำมาต่อเข้ากับไอตัว capacitor นั่นเองนะครับสายตรงนี้นะแดงกับน้ำเงินเนี่ยนี่นะครับมันจะจ้ำจากสายมอเตอร์มานั่นเองเพราะฉะนั้นเอ่อนี่ เพราะฉะนั้นนะครับ สายที่ต่อเข้า กับมอเตอร์ กับ capacitor เลยมันจะเป็นขด run กับขดสตาร์ทเพราะสลับกันหมุนนะครับผมสลับทางหมุนนั่นเองนะครับส่วนสายสีขาวเนี่ยนะครับมันไม่ได้ต่อกับตัวไหนเลยก็คือวิ่งเข้ากับมอเตอร์โดยตรงแสดงว่าสายสีขาวเนี่ยเป็นสาย common นะครับผม ส่วนการวัดมอเตอร์แบบละเอียดเนี่ยผมทำคลิปไว้นะครับ สองถึงสาม คลิปเลยลองเข้าไปดูนะครับผมวิธีการเช็ควงจรการต่อขดลวดภายในมันนะครับผมตรงนี้ก็เป็นวิธีการวัดเบื้องต้นเลยนะครับผมว่าเนี่ย เช็คหน้างานเลยนะครับว่าอันนี้มอเตอร์เสียแน่นอนนะครับผมนี่ค่าต่ำ มอเตอร์ short turn แล้วก็ผลรวมไม่ได้นั่นเองนะครับผมโอเคนะ นี่ ก็ตรงนี้นะครับ เอ่อก็จะต้องแจ้งให้กับทางเจ้าของเครื่องซักผ้านะครับว่าอ่ามอเตอร์นะครับมอเตอร์เสียนะครับผมแล้วก็ capacitor นั่นเองนะครับที่ต้องเปลี่ยนนะครับผมโอเคนะตรงนี้ ครับผมสำหรับการซ่อมเครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับผมสรุปเลยก็คือว่ามอเตอร์เสียนะครับแล้วก็ capacitor ที่ต้องเปลี่ยนนะครับค่าซ่อมก็อยู่ประมาณหลักพันนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับ ทางเจ้าของบ้านเขาเช็คอะไรแล้วก็เช็คทางร้านแล้วนะครับผมต้องรอหลายวันนะครับซึ่งตรงนี้เครื่องซักผ้ามีความจำเป็นที่จะต้องใช้นั่นเองทางเจ้าของบ้านก็เลยตัดสินใจไม่ซ่อมนะครับแล้วก็สั่งเครื่องใหม่มาเลยนะครับสั่งเครื่องใหม่มาเลยภายในวันนั้นเลยแล้วก็ให้ผมทำการติดตั้งแล้วก็พร้อมใช้งานเครื่องใหม่ไปเลยตรงนี้นะครับผมส่วนเครื่องส่วนเครื่องนี้นะครับผมเครื่องสิบเอ็ดกิโลเนี่ยนะครับทางเจ้าของบ้านเขาใจดีนะครับให้ผมมาเลยเพราะรู้ว่าผมทำคลิปในการซ่อมเพื่อแนะนำให้กับ หลายๆคนนะครับผมแนะนำลง YouTube นั่นเองนะครับผมก็ให้ผมมานะครับผมตรงนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็วันนี้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับผมใครที่ชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคนะครับผมก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับผม